สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวท้องถิ่นจากสำนักข่าว GTV News ดิฉันจิดาภาอ่างค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาติดตามสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ กันค่ะ เฉพาะในเขตพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม ห้าสิบสาม ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ราย รักษาหายแล้ว เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบหก ราย เสียชีวิตยังคงที่ที่ ห้าสิบเก้า รายค่ะ เฉพาะในเขตอำเภอหัวหินนะคะ พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม สิบสาม ราย อำเภอปรานบุรี ห้า ราย อำเภอสามร้อยยอด ห้า ราย อำเภอกุยบุรี สิบห้า ราย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ เจ็ด ราย อำเภอทับสแก หนึ่ง ราย อำเภอบางสะพาน หก ราย และอำเภอบางสะพานน้อย หนึ่ง รายค่ะ และสำหรับสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเพิ่มเติม หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ราย รักษาหายแล้ววันนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ราย เสียชีวิตเพิ่มเติม สองร้อยห้าสิบสาม ราย เป็น หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดสิบเก้า รายค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ ผู้ช่วยเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้ลงเยี่ยมโรงพยาบาลชะอำที่ให้บริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนค่ะ เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงพยาบาลชะอำจังหวัดเพชรบุรี พลอากาศตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมโพธิ์ ผู้ช่วยเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ พร้อมด้วยนายนุกูลพรสมบูรณ์สิริ นายกเทศมนตรีเมืองชะอำ นายแพทย์ประกาศสิทธิ์ชมชื่อผู้อำนวยการโรงพยาบาลชะอำ นำเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองชะอำ ร่วมกับโรงพยาบาลชะอำ อสม ให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเข็มแรก ให้แก่ประชาชนที่ลงทะเบียนรับวัคซีนซิโนฟาร์ม จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบสาม คน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ ไม่ให้ขยายเป็นวงกว้าง สร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว และเตรียมพร้อมเปิดการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเมืองชะอำให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง ในช่วงตุลาคมที่จะถึงนี้ พลอากาศตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมโภค ผู้ช่วยเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน พร้อมแนะนำการปฏิบัติการแก่เจ้าหน้าที่ และการปฏิบัติตัวของประชาชน หลังได้รับการฉีดวัคซีน อีกทั้งยังลงมือฉีดกดวัคซีนให้แก่ประชาชนชาวชะอำ ที่มาเข้ารับบริการฉีดวัคซีนอีกด้วย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงาน เทศบาลเมืองหัวหินได้ประชุมพิจารณาการจัดทำการประกาศผู้อำนวยการทางหลวงท้องถิ่นค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน มอบหมายให้นายศิลพันธ์ กมลปราโมท ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เป็นประธานการประชุมการพิจารณาจัดทำประกาศผู้อำนวยการทางหลวงท้องถิ่น ณ ห้องนเรศดำริสำนักงานเทศบาลเมืองหัวหิน มีนายอติชาติชัยศรีเลขานุการนายกเทศมนตรี นายอุดมดวงแขประธานสภาเทศบาล นายชีพสุขศรีรองประธานสภาและสมาชิกสภาเทศบาล ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ผู้ช่วยนายกเทศมนตรี ร่วมด้วยนายจิรวัฒน์ พามณีปลัดเทศบาล นายกลยุทธ์กุยุคำผู้อำนวยการสำนักช่าง นายสมบูรณ์ผู้พันผู้อำนวยการส่วนควบคุมอาคารและผังเมือง ตลอดทั้งตัวแทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิสถานีตำรวจภูธรหัวหิน โดยพันตำรวจตรีภัทรพงษ์สะอาดนัก สารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรหัวหิน ตัวแทนสำนักงานขนส่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สาขาปราณบุรี โดยนายฤทธิชัยแสงทวีป นายช่างตรวจสภาพรถปฏิบัติงาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุม ที่ประชุมได้หารือเพื่อพิจารณาข้อกฎหมาย ข้อปฏิบัติเกี่ยวกับการห้ามใช้ยานพาหนะที่มีน้ำหนักบรรทุกหรือน้ำหนักเกินกำหนด หรือยานพาหนะนั้นอาจทำให้ทางหลวงและถนนเส้นต่างๆ ที่เทศบาลเมืองหัวหินนั้นเสียหาย จากรถบรรทุกน้ำหนักเกินดังกล่าว การประชุมครั้งนี้จึงจำเป็นต้องกำหนดรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดทำร่างประกาศ และจะมีการประชุมคณะกรรมการร่างประกาศ ติดตามเรื่องราวดังกล่าวอีกครั้ง เพื่อหาข้อสรุปและนำไปประกาศบังคับใช้อย่างเคร่งครัดครอบคลุมในพื้นที่ อย่างเคร่งครัดครอบคลุมในทุกพื้นที่ทุกเส้นทางในเขตเทศบาลเมืองหัวหินต่อไป พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะและกลับมาพบกันได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
ซันซิลครีมนวดผมสูตรเซรั่มเนื้อบางเบา ซึมซาบเร็ว ล้างออกง่ายใน สามสิบ วิ ทั่วไทย confirm เปลี่ยนผมเสียเป็นผมนุ่มสวย สระแล้วนวด ผมสวยง่ายๆได้ที่บ้าน ลองเลย อย่าลืมใช้คู่กับซันซิลครีมนวดผมสูตรเซรั่มเนื้อบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะ ใช้คู่กับแชมพูทุกครั้งหลังสระ ราคาพิเศษสุดคุ้มแค่ ยี่สิบเก้า บาท ซันซิลมีด้วยกันหลายสีหลายสูตร ไม่ว่าจะเป็นสีส้ม ชมพูเขียว สีส้มช่วยฟื้นบำรุงผมแห้งเสียในทันที สีชมพูช่วยให้ผมมีน้ำหนักจัดส่งง่ายขึ้น ห้า เท่า พร้อมหอมนานถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง สีเขียวช่วยบำรุงผมที่ยาวและดูหนาให้มีสุขภาพดีขึ้น ห้า เท่า และเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่า อย่าลืมนะคะ ใช้แชมพูอย่างเดียวไม่พอ ต้องใช้ครีมนวดผมซันซิลทุกครั้งหลังสระ สระและนวดเปลี่ยนผมเสียเป็นผมนุ่มสวย
ซ้ายมือห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณ สองร้อย เมตร เปิดทำการทุกวัน หยุดวันเสาร์และวันหยุดตามประกาศของโรงรับจำนำ โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ หก สาม สี่ แปด สอง หนึ่ง ห้า สาม สอง โรงรับจำนำจี้อันตึง เพื่อนคู่คิดมิตรยามยากของคนหัวหินโดยคนหัวหิน
อย่างแรกก็ต้องพูดถึงเรื่องของน้ำดีก่อนครับ น้ำดีเนี่ยเป็นสารที่สร้างมาจากตับนะครับ เมื่อตับสร้างมาแล้วเนี่ยจะมากักเก็บอยู่ที่ถุงน้ำดี ตัวน้ำดีเองเนี่ยมีหน้าที่ช่วยในการย่อยไขมัน แต่ว่าร่างกายเราเนี่ยมีความพิเศษ ในน้ำดีที่ถูกปล่อยลงมาจากตัวตับเนี่ยร่างกายก็จะฝากผลผลิตของเสียต่างๆเนี่ยลงมาด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องคอเลสเตอรอลกับตัวผลผลิตจากการย่อยสลายของเม็ดเลือด ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเมื่อมีปริมาณที่มากเกินเนี่ยก็จะตกตะกอนเกิดเป็นนิ่วในถุงน้ำดีขึ้นมา ต้องเล่าก่อนว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ผู้ป่วยที่มีนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีอาการนะครับ แต่ว่าผู้ป่วยส่วนน้อยเนี่ยก็จะมีอาการจากตัวนิ่วในถุงน้ำดีได้ ซึ่งอาการเนี่ยก็เกิดมาจากตัวนิ่วเองเนี่ยไปอุดทางเดินของน้ำดี เวลาเราทานอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายจะมีการหลั่งสารหรือว่าฮอร์โมนเนี่ยเพื่อกระตุ้นให้ถุงน้ำดีบีบตัว ซึ่งเมื่อนิ่วที่อยู่ในถุงน้ำดีเนี่ยถูกบีบออกมาแล้วไม่สามารถผ่านไปได้ ก็จะทำให้มีอาการปวดท้อง โดยทั่วไปอาการปวดท้องที่เกิดจากนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยก็จะเป็นการปวดหลังทานอาหาร โดยเฉพาะอาหารประเภทไขมัน แต่อย่างไรก็ตามเราก็จะพบว่ามีผู้ป่วยส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีภาวะแทรกซ้อนหลังจากที่มีนิ่วในถุงน้ำดีแล้ว เช่น ตัวนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยหล่นลงไปในท่อน้ำดีทำให้คนไข้มีอาการตัวเหลืองตาเหลือง หรือว่าหล่นไปที่ท่อของตับอ่อน ซึ่งจะทำให้คนไข้มีอาการปวดท้องมากทะลุหลังเป็นตับอ่อนอักเสบตามมา ก็ต้องย้อนกลับไปที่อาการของนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้เนี่ยไม่ได้มีอาการ แต่ว่าเราสามารถตรวจเจอได้จากการทำอัลตราซาวด์ช่องท้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองตรวจสุขภาพประจำปี หรือว่าการตรวจอื่นๆ ที่เราได้ทำการตรวจอัลตราซาวด์ไปแล้วพบโดยบังเอิญ ในผู้ป่วยที่มีอาการแล้วสงสัยการตรวจอัลตราซาวด์หน้าท้องเนี่ยก็เป็นการตรวจที่เพียงพอแล้วก็มีความแม่นยำในการวินิจฉัยตัวนิ่วในถุงน้ำดีได้ ซึ่งเมื่อเราได้ทำการตรวจอัลตราซาวด์แล้วพบนิ่วในถุงน้ำดีแล้ว เราจะมีความจำเป็นจะต้องเจาะเลือดเพิ่มเติม คือดูค่าของตับ ซึ่งจะสามารถช่วยการประเมินภาวะแทรกซ้อนที่นิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยหล่นลงไปในท่อน้ำดีได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราพบว่ามีค่าของตับผิดปกติไป มีการสงสัยว่าจะมีนิ่วตกไปในท่อน้ำดี อาจจะมีความจำเป็นในการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ หรือว่า ซี ที สแกน ในผู้ป่วยบางรายเพิ่มเติมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตรวจพบว่าผู้ป่วยเนี่ยมีนิ่วในถุงน้ำดีแล้ว แล้ววินิจฉัยได้ว่ามีอาการจากนิ่วในถุงน้ำดีแล้ว ผู้ป่วยรายนั้นเนี่ยควรได้รับการรักษาทุกราย เพราะว่าเราพบว่าผู้ป่วยเมื่อเริ่มมีอาการจากตัวนิ่วในถุงน้ำดีแล้ว มีโอกาสสูงที่ผู้ป่วยรายนั้นเนี่ยจะมีภาวะแทรกซ้อนจากตัวนิ่วได้ ไม่ว่าจะเป็นถุงน้ำดีอักเสบ ท่อน้ำดีอักเสบ หรือว่าตับอ่อนอักเสบจากนิ่วลงไปอุด ปัจจุบันการรักษาที่เป็นมาตรฐานของนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยก็จะเป็นการผ่าตัดเอาถุงน้ำดีออก โดยปัจจุบันเนี่ยเทคนิคการผ่าตัดก็จะเป็นการผ่าตัดแบบสองกล้อง เพื่อเอาถุงน้ำดีออกไปทั้งถุง โดยที่คนไข้เนี่ยจะมีแผลเจาะรูที่หน้าท้องเพื่อเข้าไปผ่าตัดแผลเล็กๆ สามารถฟื้นตัวเร็วกลับไปทำงานตามปกติได้รวดเร็ว โดยทั่วไปแล้วเนี่ยถุงน้ำดีเมื่อถูกตัดออกไปไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆต่อร่างกาย ร่างกายสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติทุกประการ แน่นอนครับ หลังจากที่การผ่าตัดผ่านไปช่วงแรก ร่างกายยังไม่มีการปรับตัว อาจจะมีอาการท้องอืดได้บ้างเล็กน้อย หลังจากที่ทานอาหารจำพวกไขมัน หรือบางรายอาจจะมีอาการท้องเสียถ่ายเหลวได้บ้าง ซึ่งอาการเหล่านี้ภายใน สองถึงสาม เดือนแรกเนี่ยจะหมดไป คนไข้ก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติทุกอย่าง นิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยก็เป็นโรคที่พบได้บ่อยในประชากรคนไทยบ้านเรานะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ป่วยท่านใดเนี่ยมีอาการสงสัยว่าจะมีนิ่วในถุงน้ำดีก็สามารถเข้ามารับการตรวจได้ หรือว่าผู้ป่วยที่เข้ามาทำการตรวจสุขภาพประจำปี แล้วพบว่ามีนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ สงสัยว่ามีอาการจากนิ่วถุงน้ำดีจะมีความจำเป็นต้องมีการผ่าตัดหรือเปล่า ก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้นะครับ
โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน โรงพยาบาลของคนไทย มาตรฐานสากล
สนับสนุนโดยซันซิลครีมนวดผมสูตรเซรั่มเนื้อบางเบา ซึมซาบเร็ว ล้างออกง่ายใน สามสิบ วิ ทั่วไทย confirm เปลี่ยนผมเสียเป็นผมนุ่มสวย สระแล้วนวด ผมสวยง่ายๆได้ที่บ้าน ลองเลย
ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าไม้รวกได้รวบนักพนันข่าวัดดังอำเภอท่ายางค่ะ เมื่อกลางดึกวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าที่พันตำรวจเอกพรชัยอริยานนท์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าไม้รวก สั่งการให้พันตำรวจโทปรินวัฒน์สุขพัฒน์ รองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรท่าไม้รวก พันตำรวจโทวิชัยสางาม สวปสถานีตำรวจภูธรท่าไม้รวก พันตำรวจตรีณัฐกิจยอดแก้ว สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าไม้รวก ระดมกำลังร่วมกับตำรวจชุดสายตรวจรถยนต์ ชุดสายตรวจพิเศษและชุดสืบสวน ร่วมกันเข้าจับกลุ่มนายสมพงษ์ศรีมนทก พร้อมกับพวกนักพนันรวม แปด ราย และร่วมกันจับกลุ่มตัวนายฉัตรชัยจันทรแจ่ม พร้อมกับนักพนันรวมอีก แปด ราย ขณะนั่งล้อมวงร่วมกันลักลอบเล่นการพนันประเภทไพ่ผสมสิบ จำนวน สอง วง อยู่ภายในศาลาชาปนสถานวัดหนองตาเช้า หมู่ สอง ตำบลเขากระปุก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี จากนั้นควบคุมตัวนักพนันทั้งหมดมาบันทึกการจับกุม เบื้องต้นแจ้งข้อหาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันประเภทไพ่ผสมสิบ พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต ร่วมกันฝ่าฝืนข้อกำหนดประกาศ หรือคำสั่งมิให้มีการชุมนุมหรือทำกิจกรรมหรือการมั่วสุมกัน ณ สถานที่ใดๆอันเป็นการกระทำผิดที่ฝ่าฝืนข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ สิบห้า ลงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม และร่วมกันชุมนุมหรือทำกิจกรรม หรือการมั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค อันเป็นความผิดตามพรกบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และร่วมกันฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดเพชรบุรีที่ หนึ่งสี่ศูนย์สองทับสองพันห้าร้อยสิบสี่ ลง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เรื่องการปรับมาตรการป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี แล้วนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าไม้รวกดำเนินคดี โดยว่าที่พันตำรวจเอกพรชัยอริยานนท์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าไม้รวกเผยว่า พฤติการก่อนเข้าจับกลุ่มนักพนันกลุ่มดังกล่าว สืบเนื่องจากภายในวัดดังกล่าวมีการจัดพิธีพระสวดอภิธรรมศพในช่วงหัวค่ำตั้งแต่ระหว่างวันที่ แปด กันยายน และเมื่อพระสวดจบแล้วญาติโยมที่มาร่วมงานได้ทยอยแยกย้ายกันกลับบ้าน แต่ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีเมื่อคืนวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ว่าหลังพระสงฆ์สวดพระอภิธรรมจบ มีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งได้รวมกลุ่มกันเล่นการพนันอยู่ภายในศาลาชาปนสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม อันเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของจังหวัดเพชรบุรี จึงนำกำลังเข้าตรวจสอบ และจับกุมตัวนักพนันได้ทั้งหมดมาดำเนินคดีในที่สุด คุณครูแต่งชุดมัสคอตเพื่อดึงดูดความสนใจเด็กนักเรียนในช่วงที่เรียนออนไลน์ค่ะ เวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเทศบาลบ้านต่อเจ็ดยอด ในสังกัดของเทศบาลตำบลไร่เก่าหมู่ที่หนึ่ง ตำบลไร่เก่า อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งขณะนี้ยังคงปิดอยู่ แต่คุณครูได้มีการสอนออนไลน์ให้กับเด็กๆ ซึ่งเมื่อผู้สื่อข่าวไปถึงก็พบว่าคุณครูกำลังเตรียมใส่ชุดมัสคอตไดโนเสาร์เพื่อสอนออนไลน์ให้กับน้องๆ เพื่อเรียกความสนใจของเด็กๆ โดยการสอนวันนี้คุณครูจะสอนเรื่องการล้างมือ โดยใช้เป็นการเปิดเพลงและเต้นท่าล้างมือประกอบ ซึ่งเมื่อเด็กๆเห็นคุณครูในชุดมัสคอตเต้นก็ร้องเพลงไปด้วย และเต้นตามไปด้วย พอเต้นเสร็จคุณครูก็มาเล่านิทานให้เด็กๆฟัง ซึ่งก็ยังอยู่ในชุดมัสคอตอยู่ ทำให้เด็กๆยิ่งสนใจมากยิ่งขึ้น ด้านนางสาวพิมลพันธ์อินทระแย้ม หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลบ้านตาลเจ็ดยอด บอกกับผู้สื่อข่าวว่า ในการเรียนออนไลน์นั้นมีความยากมากเพราะเป็นเด็กเล็กอายุ
ว่า เด็กๆไม่ไม่ได้เป็นเด็กเล็กอะค่ะสองถึงสามปีก็คือความสนใจ
สองถึงสามขวบเท่านั้นและเมื่ออยู่บ้านผู้ปกครองก็มักจะตามใจ
มันอยู่ที่บ้านกับอยู่ที่ที่ศูนย์มันแตกต่างกันคืออยู่ที่บ้านเขาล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 า
ในขณะที่เรียนลูกอยากได้อะไรอยากทำอะไรก็จะตามใจ ก็จะไม่ค่อยสนใจหน้าจอที่ครูสอนอยู่เวลาอยู่ที่บ้านก็จะไม่สนใจคุณครูแต่ถ้าหากมาเรียนที่ศูนย์แล้วเขาก็จะไม่ค่อยงอแง
น้องชายเก่งมากเลยคุณแม่ควบคุมให้ดู หน้าจอนี้ กุ้งกิ้งยิ้มแย้มแจ่มใสส่งยิ้มทีไรแก้มป่องตาหยี
เราก็สามารถให้อะไรกับเด็กได้เยอะกว่าการเรียนออนไลน์ก็เลยต้องมีการปรับการเรียนการสอนแบบใหม่
กุ้งกิ้งยิ้มแย้มแก้มปริ ดูฟันเธอสิ ขาวสะอาดดี
เพื่อสร้างความสนใจให้กับเด็กครูก็เลยไปขอยืมชุดมัสคอตไดโนเสาร์ของลูกมาเพื่อที่จะมาใส่และสอนเด็กๆซึ่งก็ได้ผล
เห็นไหมคะเด็กๆ ฟันขาวสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าฟันวันละสองครั้งนะคะ ครั้งละสองนาที
พอเด็กๆเห็นก็มีความสนใจมากขึ้น
โอเคไหมคะ
เพราะเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับเขา
อ่าโยกซ้ายโยกขวา
และเด็กๆเองก็ชอบ ดังนั้นเราก็ต้องหาอะไรมาหลอกล่อให้เด็กสนใจ
แล้ววันนี้เราปรับแผนในการสอนออนไลน์ เห็นว่าต้องมีการเอาชุดเอาอะไรมาเสริมด้วย
ใช่ค่ะก็คือเอาชุดไดโนเสาร์ของคุณลูกมานะคะเพื่อจะเรียกร้องความสนใจกับเด็กๆนะคะเด็กๆเห็นก็มีความสนใจขึ้นนิดนึงก็คือก็มีความสนใจเพราะว่าเป็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆแล้วเด็กๆเล็กๆก็คือชอบสองสามขวบก็ชอบแบบนี้ค่ะค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการปรับปรับรูปแบบ
ใช่ค่ะก็ต้องหาอะไรมาหลอกล่อให้เด็กสนใจเรื่อยๆอะค่ะ
และอย่างเรื่องของการสื่อสารเนี่ยมีอุปสรรคปัญหาไหมคะ อย่างอินเทอร์เน็ตก็ดีเวลาหรือเวลาเราจะบอกให้ผู้ปกครองเตรียมพร้อมเข้ามาเรียนออนไลน์กับเราเนี่ย
ใช่ค่ะก็มีต้องมีสตาร์ทก่อนบอกผู้ปกครองก่อนว่าจะเริ่มเรียนออนไลน์ประมาณเก้าโมงครึ่งนะคะก็บอกผู้ปกครองแต่บางบางคนก็ไม่สะดวกบางคนก็อินเทอร์เน็ตหมุนหมุนหมุนก็ไม่รู้หมุนจากครูหรือว่าหมุนจากผู้ปกครองนะคะก็มีหมุนแล้วก็บางคนพ่อแม่ไปทำงานแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่กับบ้านบางคนอยู่กับตากับยายก็ไม่ไม่พร้อมอะค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการรายงานสถานการณ์ข่าวภายในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสี่เจียนเต็ง cabletv หรือผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆในทางเพจ Facebook จี ที วี News ที วี แอท จีเมล ดอท คอม Instagram จี ที วี News ที วี Twitter จี ที วี News ที วี แอท จีเมล ดอท คอม YouTube จี ที วี News ที วี แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ